เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำการเก็บมะอึกกันนะคะ มะอึกก็คือ ลูกสีส้มๆที่เราจะเอามาตำน้ำพริกนะคะเรา ต้องใส่ถุงเพราะมันจะมีขนหนามแหลมๆแทงนะคะเดี๋ยวไปหาก่อนมันอยู่ไหน อ๋อมันอยู่ตรงนู้นค่ะ เรากำลังจะเดินไปนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักสวนครัว เดินไป อ๋อมีน้องกระต่ายด้วย
นี่อ่ะพี่ตั้ม
มีน้องกระต่ายด้วยฮะ
นี่หน่อย
พอไหมอ่ะ
เออได้ได้นะ
ทำสักถ้วยนึง
เออนั่นน่ะเดี๋ยวนะเก็บให้
นี่นะคะ
เออพอพี่ตั้มเออ
อ๋อโอ้
เออพอ
เอาสาวทุ่งมาใส่มือนะเล็กเก็บไม่ต้องใส่มือเลยนู่น
ไม่
ไปทำการเก็บมาอึก
กลัวอย่างเดียวนี่ นั่นฝั่งเที่ยงแล้วพี่ตั้ม
ไอ้นี่อ่ะ
แมงผู้
ฮะมีแมงภูกัน
นั่นน่ะ
ผู้เยอะ
เออใช่แล้วอ่ะ เออพอพี่ตั้มเอ้ย
โอ้พอแล้วนะเล็กเนี่ยมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปหมดเลย ถ้าว่าไม่พอนะพี่ตั้มนะ
อืม
เอ้แต่มา นั่นตอนนี้แต่ปีพอได้ไม่พอ หน้าควันต้นใหญ่ไม่ใช่ควันมันลมที่จริงพี่ตั้มโมแดงต่างต้น
อ่ะ เออ
หมดเลย
หน้าปลูกไว้เมื่อน่ะนี่
เดี๋ยววันก็ขึ้นเองเดี๋ยวหน้าบ้านตรงนู้นก็ขึ้นแต่ไม่แต่พี่ตั้มเลย
เออ
เดี๋ยวถ้าพอวันเล็บได้มันพลัดอยู่ตรงนั้น
อืม
บอกว่าดอกกัดตีนไปตุ้มหมดด้วยพี่ตั้ม
เออ
พอดีอันนะแม่ได้นะพี่กัน
เออ
แหละลูกเลยนะ
อ๋อนี่อ่ะรู้มัน ใบมันมีหน้ามันอ่ะ
มีเลยต้นก็มีน้ำ
เออ
ใบก็มีต้นก็มี นี่มีดอกเสียแล้วดูถ้าพี่ตั้มเห็นต้นนั้นเลยพี่ตั้มเที่ว่าโอ้โห ต้นแต่ว่าล้มตรงนั้น
เออต้นสูงเหมือนน่ะ
เดี๋ยวมันก็ เออนี่มันพังไงพี่ตั้มถึงกี่แก้งปุ๋ยได้มันไม่ได้กินนี่
อืม แต่ว่าอยู่
ตอนนั้นเลยโยเย่เมื่อก่อนตามแม่เลยตอนนั้น
เตียนอยู่เลยดีนะเออ
เอาทีเก็บเป็นพันนี้
เออ
ว่าใครช่วยเอาว่าวันนั้นใหญ่พับเอาไว้ใหญ่พับไปทำใหญ่พับเลย
นั่นน่ะ เออ โอ้ดกจริงนะผันไหนเลย
ไอ้นี่มันไม่นี่ไม่ดอกไอ้นี่ทำกัดไปได้มันครบไปตั้มเลย
เออ
บอดี้ ได้ เออ
นี่นะคะต้นมะอึกนะคะ
ตาทองแล้ว
ต้นมะอึกต้นมะอึก
ได้
มันไม่โฟกัส
เออได้
มองเห็นไหมคะมันไม่โฟกัสอะ
ไอ้นี่ก็ได้ตาวันนั้นแหละ
ไม่โฟกัสอ่ะ ไปแล้วนะคะ ไปหาน้องกระต่าย น้องกระต่าย น้องกระต่ายกินอะไร น้องกระต่ายกินอะไรคะ ไปแล้วค่ะ น้องกระต่าย อันนี้เป็นมะเขือ นี่ก็เป็นฝรั่ง ส่วนอันนี้มะอึกของเราอยู่ในถุง ได้มาแล้ว มันไม่โฟกัสนะ โอเคค่ะ
โอ้ถ้วยมาก่อนไปนี่ แค่นั้น โอ้ยเป็นต้น ก็ตาตีอย่างน้อยไม่ต้องไม่คุ้มเลย ตาตี ไม่ก็เราอย่างอารมณ์แล้วแม่นไหม แต่ก็
ก็ไอ้ตาตีไอ้แม็กพวกแม็กอาลูชิ้นนั่นแน่ ตาตีพวก
ก็ลูกก็ไม่ใช่ลูก
เออ ก้อยการเด็ดหรือก้อยไม่รู้
เนี่ยมันเย็นนะ
ที่ไปเล่นน้ำเลย
ไปเล่นน้ำ
เอาไปที่วางอยู่อะ
ใบแต่กลัว ไม่ช่วยถือกดไม่ดีนะขอร้องจริง
วันนั้นแกตอนนั้นแม่ต้อง
เนี่ยลำน้ำตั้นมึงกี่เลย
อืม ทำตาม
ที่พออันนี้
คอยที่ไม่คอยใจนะมั้ย คอยนะมั้ย
ต้องเอามือตีนช่วย
เออ
แต่ละคำที่ปันนูไม่พอ
ไอ้นั่นที่วัด
เดี๋ยว
น่ะ
เมื่อใดไอ้
น้องไปเอาแก้วมาใบหนึ่งเอาน้ำไปถ้วยหน่อย
ได้ไหมอันนี้
เนี่ยแก้วอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
นั่นน่ะบนตู้นั่นน่ะ
เอาน้ำไปให้
น้องเปิดตู้นั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละแก้วมาใบหนึ่ง
หนูกินได้ต่ำนิด
มึงรู้ทั้งเพนะไอ้ควายนะ
อืม บอกเบื่อมึงเตี้ยกูนักใจแต่หลวงเที่ยวนะ มึงช่วยถือไม่ดีนะบอกเบื่อนะ
เออว่าไม่ถึงไอ้แบบไปเนาะ
นี่แค่เป็นแบบไม้อ่ะ
เออ
เอาไม่ข้าวกินเลย ยายไปไอ้ยายคุดไอ้ไปเดี๋ยวเลยไม่ทันไอ้ได้กินในน้ำพริกไอ้นี่ไม่ทัน
ใส่ไหนนี่นี่ มัดไหม
อืมมาหมดไม่ได้เนี่ยพวกคนนะ
ไม่มัดเลย
เรือแต่ตัวนี้ไปนะ อืม โยนไปกันเลย กินเลย
แล้วหน่อยเอาเส้นไหนนี่
กินเลย
น้ำมันเส้นไหนนี่
พี่ดำกินเลย ได้ไหมแบบนั้นโอ้กินเลย
อืมอร่อย
ใส่นั่นเลยใส่นั่นเลยไปหาย